เอา คลิปนี้มาดู ความแรงของป๋าเหลาครับอ่ะ เอฟ ซี มาชมกันหน่อย ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ มาดูป๋าเหลาโชว์สเต็ปไหนไม่รู้ครับนี่สายลั่นครับ เอาห้าเจ็ดมาลากหัวลากแล้วก็ไปต่อพ่วงอีกโอ้ หัวลากนี่ไม่มีเบรกไม่มีอะไรเลยนะครับเครื่องสตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่ามันจอดนานครับ ก็เลยไม่ได้เช็คเลยครับลากมาดีกว่านะครับนะ ว่าเราจะเอามาแยกอะไรขายครับนี่มาดูหน่อยโอ้ โคตรเท่เลย เป็นไงครับพี่น้องเป็นไงแก้ว ดู มันเป็นรถไฟว่ะ อู้ยางไหมปุ๊บพับปุ๊บพับอยู่ไหม โอ้สุดจัดครับ เปิดประตูอีก โอ้ ไปเออ เอาชมมุมบนมาครับ อู้ อู้ อู้แรงจัดครับ โอ้ นี่ลากหางยาวๆเลยครับ มันเป็นรถไฟปะ ไป โอ้ เออชมบรรยากาศครับ โอ้ เสียวตะเบกอย่างเดียวครับ เอฟ ซี อู้หนักมากครับ ไป ไปแบบนิ่มๆครับนี่ เจอกันครับลงชำแหละครับ ของแท้ครับไม่ได้โม้ครับ นี่ ไปกันแบบนี้เลย คุมขบวนหลังโดยบัดดี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูตอนถอยเข้าบ้านกันหน่อยว่ามันจะเข้าได้ไหม นะ เอฟ ซี นะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปลาเรา <laughs> จะจะเอาเอ่อหัวลากเข้าสำเร็จไหมนะครับเอาเข้าได้ไหม มาลุ้นกันครับนี่ ยาวจริงครับ อู้ดูอะ อย่างกับสนามฟุตบอลเลย โคตรยาวอะ ใช้ระยะเอ่อทางลากประมาณ สิบห้ากิโลครับ สิบห้ากิโล เอาเปลี่ยนเกียร์แล้วครับ จอดก่อนจอดก่อน ไม่รู้ว่าจะจอดตรงไหนครับนี่ ไปแล้วครับ โอ้ สุดจัดครับงานนี้ ดู ชีวิตอาหมดเลยครับกระทะ เจียวเลยครับ เดี๋ยวน่าจะปลุกไม่ขึ้นหรอกครับน่าจะ ขายของเก่า ไป นะครับ จอดใช่หรอ
มามามาอย่ามา
จะถอยเข้านี่ครับ ผมว่า
คันที่ออกก่อน คันที่ไหนอ่ะคันนี้
เอารถมันขวางเขาได้ป่ะนี่ โบกโบกรถเนี่ยโบกรถเนี่ยเด้อ เดี๋ยวรถมาไอ้ดาก
เอามังเก้าอ่ะไม่มังเก้า ถอยเขานี่ บอออกเลยบอ เอาไปจอดไว้ข้างนอกเลย
นี่ คันนี้ก็ขายนะครับ สามหมื่นครับนี่ไปเลยเครื่อง ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งกระซีช่วงล่างอะไรอย่างงี้ไปหมดเลยมีทะเบียนด้วยนะครับนี่สามหมื่นบาทครับเอาไปเลย แม่นบ่ลูกพี่ แม่นเนาะ สนใจติดต่อมาได้ครับที่ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับนี่เครื่องฟิตครับสตาร์ทติดง่ายครับดูดูที่พวงมาลัยครับ รถใช้มือเดียวครับรถรถใช้มือเดียว อีกมือจับพวงมาลัยครับรถไม่เคยชนนะครับรถไม่เคยชน เคยตกตกเหวครั้งเดียวครับที่เพชรบูรณ์ แก้ว
เฮ้ย
นี่อ่ะ
คักคักคักแม่หมดเนาะ
โอ้คักคักโอ้ยขึ้นบ่ได้เนาะ เขาบังเก้าเขาบังเก้า
ไปแล้วครับนี่ เครื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูบครับนี่เครื่องเจ็ดสูบ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เครื่องเจ็ดสูบ
มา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 
ยาวเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้ไว้ดู
โอ้ยประมาณแล้ว
ครบๆเลยครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ ตัดอย่างเดียวครับอยู่นี่ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ครับ คือล่อคือล่อ เดินหน้าไประบบรถเก๋งมากนะ ถอยไม่เข้าครับ power แข็งไปหน่อยครับ <laughs> เบิ้ลเบิ้ลเครื่องไงเด้ลูกเป้
เดี๋ยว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 พวกอะไรมันเอา
อู้ยาวมากครับ มันสตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับพวงมาลัยก็แข็ง
ได้บอได้บอ
เราเลี้ยวผิดค้าง
เลี้ยวผิดทางเนี่ย
เราเลี้ยวผิดค้าง
เลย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 
มันมันผิดค้างเนี่ยนั่น เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม อ่ะกำลังถอยเข้าครับตอนนี้ ลำบากนะครับนี่โอ้ มีสาวด้วย เอฟ ซี มีสาวด้วยครับ บ๊ายบายพูดแล้วกันได้ป่ะ แก้ว โอ้ หักหัว
หักหักแต่พี่เลยหักแต่พี่เลย
หักบ่หักหัวมาหักหัวเออ
ขวาขวาขวา
หักได้หลายเอา
เอาหัก
หักหัวมา
มันต้องใส่แล้วแม่นดิ
วีดวีดถอยไปเลยวีดหักหัวหักหัวไปเลย นั่นละ
ไม่เด็ด
ไปยังนี่ว่าวีด ไป
ระวัง
ไปเลยไปเลย ขึ้นล้อขึ้นล้อ
เรือละ
เออเอานี่ครับ คนบอกเป็นครูครับคนขับนี่ เป็นคนถูกด่าครับธรรมดาครับ เอฟ ซี เนาะอย่าว่ากันครับ โอ้ บ้านเราดันโหดจัดครับ หักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายเบิร์ดซ้ายเบิร์ด ซ้ายซ้าย เอออู้มันได้ยินครับ นั่นละนั่นละไปอีก โอ้ กว่าจะเข้าได้ครับ ใช้เวลา นานพอสมควรครับ แกตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มากก็บ่เคยขับหัวลากนะครับเนาะธรรมดาแหละ พอดีพอดี อู้ ยาวเกินอู้ เอ้ยรถไถมันลากได้ไงยางแบนเกือบหมดน่ะ แรงจริงครับ ตะกุยเลยอู้ บอกว่าหักขวายังหักซ้ายอยู่เนาะ ปานนั้นแล้วว่าเฮาสิขับเองเพิ่นว่า โอ้ บ่แม่น มามามา ได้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 เสาไหมล่ะเฮา <laughs> มาเลยมาเลย เออมามา ปาด ขนาดขนาดไม่ไม่มี power ยังถอยพับได้เอาคนขับจะเซียนแค่ไหน <laughs>
เลยเลย
บดได้บดได้ อีกอีก อีกพอพอ พอ พอแล้วพอแล้ว เอาเอาเอาอันนั้นมันค้ำเลยนะ ค้ำครับหมุนหมุนขาค้ำ เอา เอฟ ซี มันจอดงี้มันจะออกได้ไหมผมก็ไม่เคยรู้นะครับแต่ผมว่าได้ก็เลยจัดเลยครับ ไม่ว่ากันครับ บอกว่าหักซ้ายหักซ้ายหันขวาไปไปอยู่
มันออกได้อยู่บ่ไหน
ได้
แม่นบ่
เออเดี๋ยวขับตัวนี้ขึ้นกับปดต้นออกเรียนเลยแมน
ฮะ เอาเรา ตามตำรวจ
เออรถไถอยู่เลย
นั่นนั่นนั่นเอาใหม่ห้อง
โอ้ โอ้ออกได้ครับ
เขาไม่ได้ดอกมั้ง
ให้เขาได้นี่นะได้เขาได้ นี่เขานี่
นี่แม่นี่แม่ได้อยู่
เออนั่นเขาค้างกันน่ะพอพอถอยเลยน่ะบอกเราหักหักขัวไปเลยน่ะ
เขาดีเขาดีเลยนี่
โอ้ ชิดจัดครับ
ไม่อีกไม่อีก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ของ ของแท้ครับ ไม่พูดเยอะครับ เบิ้ลเครื่องแน่เบิ้ลเครื่องแน่ <laughs> โอ้ใจคมจริงครับห้าเจ็ดเราเนี่ย ยอมใจครับ หักหัวหักหัว เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเสาน่ะเบิดแล้ว อีกอีก อีกอีกไปเลย นั่นละไปเรื่อยๆ โอ้สุดจัดครับ เอา เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะ สวัสดีครับ